สวัสดีครับ Gigkok Wallet Channel แหล่งเรียนรู้รายได้ออนไลน์ สำหรับวันนี้ผมก็มีอั่งเปามาแจกให้เพื่อนๆ เช่นเคย และก็จะมาถอนเงินออกจากเกมนี้ให้เพื่อนๆดูว่ามันถอนได้จริงหรือไม่ และที่สำคัญเลยฟังก์ชันใหม่ที่อยู่ตรงนี้ที่มีชื่อว่า เอ ไอ Agent มันทำงานอย่างไรที่เพื่อนๆจะสามารถขุดเหรียญต่างๆเหล่านี้ได้ รายละเอียดติดตามได้ภายในคลิปนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆหาโค้ดลับภายในคลิปเจอแล้วใช่ไหม เพื่อนๆก็มาที่ สาม ขีดด้านบนนี้ แล้วก็มาที่โค้ดอั่งเปานำโค้ดนั้นมากรอกที่ตรงนี้ แล้วกดแลกโค้ดอั่งเปาทันที เพื่อนๆก็จะได้เหรียญบิวไปทันที แล้วก็เก็บสะสมสะสมไปเรื่อยๆ พอมียอดครบ สี่ บาท ห้า บาท เพื่อนๆก็สามารถที่จะถอนเข้า True Money ได้ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ อาจจะยังไม่ทราบรูปแบบของการสร้างรายได้จาก XWorld นี้ได้แบบฟรีๆเนาะ XWorld นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็สามารถที่จะมาเก็บเหรียญจากการดาวน์โหลดเกมต่างๆ แล้วเอามาเล่นที่มีปรากฏอยู่ตรงนี้เนาะ พอเราเล่นครบตามเงื่อนไขเราก็จะได้เหรียญบิวในส่วนของตรงนี้เป็นรางวัล ซึ่งก็มีหลากหลายเกมให้เพื่อนๆเลือกที่จะเข้ามาเล่นได้ แล้วในส่วนของภารกิจประจำวันนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ให้เพื่อนๆเก็บสะสม เก็บสะสมไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็จะมี เอ็น เอฟ ที ให้กับเพื่อนๆหนึ่ง เอ็น เอฟ ที เนาะ ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในส่วนของตรงนี้นะ เราสามารถที่จะอัปเกรดผสมเลเวลที่เหมือนกันไปเรื่อยๆ ให้มีเลเวลที่สูงขึ้น พอเราได้เลเวลที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ อัตราการขุดเหรียญบิวก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ให้เพื่อนๆดูที่อัตราเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆมองว่าการใช้ เอ็น เอฟ ที ของระบบฟรี มันดูแล้วค่อนข้างจะเติบโตช้า เราก็สามารถที่จะใช้ เอ็น เอฟ ที ที่เป็น Xspin ได้ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูที่ Xspin ของฉันตรงนี้ได้นะ Xspin ที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ก็จะมีอยู่ที่ตลาดเช่า ก็คือเอา Xspin ตรงนี้ไปทำการขุดเหรียญในเครื่องของเรา ซึ่งเราจะได้อัตราเปอร์เซ็นต์ตามที่ระบุไว้ตรงนี้นะ แล้วเราสามารถที่จะมาซื้อ Xspin จากตลาดตรงนี้ได้ Xspin ที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็น Xspin ที่เพื่อนๆของเราไปเปิดกล่องสุ่มมาได้ แล้วก็เอามาวางจำหน่ายตามราคาเหล่านี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะกดซื้อได้เลยนะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆบอกว่าอยากจะลุ้นเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะโชคดีดวงดีเอาเสียมากๆเลย เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาซื้อที่ตรงนี้ได้ ซึ่งราคาในแต่ละช่วงเวลาก็จะไม่เท่ากันเนาะให้เพื่อนๆดูที่ตรงนี้ในช่วงเวลาอาจจะมีส่วนลดพิเศษ อย่างเช่นตอนนี้นะครับก็ลดไปถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปกติเขาจะขายอยู่ที่ สี่ร้อย X w ตอนนี้เหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ X w เนาะเดี๋ยวเราไปคำนวณนะครับว่าราคาณเวลานี้คิดเป็นเงินแล้วประมาณเท่าไหร่ คิดเป็นเลขกลมๆนะ ประมาณ สิบสี่ ยู เอส ดี ที นะ ก็ตกอยู่ที่ สี่ร้อย เกือบ ห้าร้อย บาทนะครับ ต่อ หนึ่ง เอเอฟ ที อันนี้ก็คือราคาที่ ขายณปัจจุบันนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจใน Xspin ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาสุ่มเพื่ออาจจะได้ไอเทม rare ก็ได้นะ ทีนี้พอเราได้ Xspin มาแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะเอามาฟาร์ม เหรียญ บิลหรือว่าเหรียญ XWorld ที่นี่ได้ ก็คือเปลี่ยนจากที่ใช้เนี้ยเป็น เอ็น เอฟ ที ของ Xspin นะ แล้วยังสามารถที่จะเอามาฟาร์มเหรียญใหม่ที่เป็น เอ ไอ Agent ตรงนี้ได้นะ ซึ่งตอนนี้นะครับเขามีเหรียญให้เราเข้ามาฟาร์มอยู่ทั้งหมดด้วยกัน สาม เหรียญนะครับ เหรียญ Bit Hero ที่เป็นเหรียญ GameFi นะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ Social Link ที่เป็นเหรียญเกี่ยวกับสื่อโซเชียลนะ แล้วก็เหรียญอีกตัวนึงนะครับ ก็เป็นเหรียญ เอ ไอ ทู เป็นเหรียญ Action นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูการเคลื่อนไหวของเหรียญได้นะ เหรียญ Social Link นะ ตอนนี้ก็ราคาเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูจากเหรียญโซเชียลตัวนี้นะครับ สี่ ชั่วโมง หนึ่ง วัน หนึ่ง สัปดาห์ หนึ่ง เดือน หรือว่าทั้งหมดที่ตั้งแต่เริ่มต้นนะ คือเหรียญมันจะไต่ลำดับขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าหากเพื่อนๆเข้ามาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ มันโตไปแสนกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ แล้ว Xspin ที่เพื่อนๆมีก็สามารถจะขุดเหรียญต่างๆเหล่านี้ได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันใหม่ที่เพื่อนๆจะเข้ามา ทำการฟาร์มเหรียญ มันก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการที่เพื่อนๆมี Xspin เราสามารถที่จะเอามาฟาร์มเหรียญเกิดใหม่ เพื่อเปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้ทำกำไรได้มากขึ้น ก็สามารถที่จะใช้ Xspin มาฟาร์มเหรียญ เอ ไอ Agent ได้เลยนะ โอเค ทีนี้เราไปทำการถอนเงินกันดีกว่านะ ถ้าเพื่อนๆเก็บเหรียญต่างๆได้แล้วเนาะ ก็ให้เข้ามาที่กระเป๋าสตางค์ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญอื่นอยู่ใช่ไหมครับ ที่ไม่ใช่เป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที เนาะ ก็ให้ทำการแลกก่อนเนาะ สมมติมีเป็นเหรียญบิล เพื่อนๆก็กดเข้ามาที่เหรียญบิลเลย แล้วก็ทำการค้าขาย จากนั้นก็ทำการขายเลย แล้วก็เลือกราคาตลาด เราจะขายทันทีเนาะ เราจะไม่ตั้งขาย ก็กด Max จากนั้นก็กดขายออกเลย เรียบร้อยเนาะ อันนี้คือเราขายแล้ว ทีนี้พอเราได้เหรียญ ยู เอส ดี ที มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปทำการถอนออกเข้า True Money หรือว่าจะเป็น บัญชีธนาคารก็ได้เลยเนาะ ให้เพื่อนๆมาที่กระเป๋าสตางค์เหมือนเดิมนะ แล้วก็มาที่ถอนเลย แล้วก็มาที่ ซี ทู ซี การถอนนะครับ มันก็จะมีอยู่หลากหลายรูปแบบเนาะ ถ้าเพื่อนๆมียอดอยู่ที่ประมาณ สี่บาท ห้าบาทอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะถอนเข้า True Money ได้เลย แต่ถ้ามียอดมากกว่านั้นนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ บาทขึ้นไป ก็สามารถที่จะถอนเข้าสู่บัญชีธนาคารได้เลย หรือว่าเพื่อนๆจะถอนเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที ในเชนต่างๆก็ได้ แล้วก็มี PayPal อยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นการถอนเข้าบัญชีธนาคารเนาะ ก็จะเลือกเป็นตัวนี้เลย แล้วก็กดทั้งหมด จากนั้นก็กดขาย บัญชีธนาคารของเราได้ผูกไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว เราก็ทำการกดยืนยันขายตรงนี้ได้เลย ทีนี้ระบบก็จะถามอีกครั้งหนึ่งว่าบัญชีที่เราจะโอนไปถูกต้องใช่ไหม ถ้าถูกต้องแล้วเพื่อนๆก็กดยืนยันที่ตรงนี้ได้เลย โดยปกตินะครับ เวลาเราถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารหรือว่า True Money นะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าปั๊บ เราก็ไปที่บัญชีธนาคารของเรา นี่นะครับ ก็จะเป็นยอดเดียวกัน เพิ่งถอนมาสักครู่นี้เองนะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาที จำนวนเงิน แปดร้อยหก บาทนั่นเองเนาะ ซึ่งก็เป็นยอดเดียวกันที่เราถอนเข้ามานั่นเอง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการที่เพื่อนๆเข้ามาสร้างรายได้กับ XWorld เราสามารถที่จะสร้างรายได้ด้วยการสะสมยอดเงินของการถอนออกไม่มาก คือ สี่ บาท ห้า บาท เพื่อนๆก็สามารถถอนออกได้แล้ว แล้วยังสามารถที่จะสร้างรายได้ในรูปแบบต่างๆได้อีกมากมาย โดยเฉพาะ การเข้ามาขุดเหรียญกับ เอ ไอ Agent ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จากกันไปสำหรับคลิปนี้ ผมก็ฝากกันเพื่อนกดติดตาม และก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารก่อนใคร และก็ยังเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปการนำการสร้างรายได้แบบนี้ออกมาเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ
มีรักก็บอกกันมาอย่ามุสาวาทาเห็นเดินคอเคียเคียง